กุญแจความสำเร็จ สิ่งที่ต้องรู้สำหรับคุณ มีอะไรบ้างมาดูกัน Horajarnchannel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวกันย์ก็คือเรื่องของวาสนาตัวตน สิ่งที่เป็นคำเตือนจากดวงดาวก็คือ ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวง อย่าโลภนะครับ ใครมาเสนอผลประโยชน์อะไรแล้วแต่เนี่ย ต้องระวังตัวไว้ดีๆนะครับคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การรู้เท่าทันวาทะหลอกลวงต่างๆ หรือรู้เท่าทันหรือมีสติในการใช้ชีวิตเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มันจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อให้ชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้อยู่รอดปลอดภัย และดำรงอยู่ได้อย่างสงบสุขไปในวิถีทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของอารมณ์และจิตใจ แม้ว่าจะมีหลากหลายประเด็นเนี่ยซึ่งคุณคาดการณ์ได้ยากหรือคาดเดาได้ยากว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย หรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันจะดีหรือไม่ดี มันจะได้หรือไม่ได้เนี่ย เพียงแต่ว่าคุณกันนั้นก็มักจะ มีความรอบคอบรู้เท่าทันเทคโนโลยีต่างๆ รู้เท่าทันเรื่องของการต่างประเทศต่างๆ รู้เท่าทันเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆ และรู้เรื่องของทางหนีทีไล่เป็นดี และรู้เท่าทันการแข่งขันต่างๆ เหล่านี้ ล้วนเป็นปัจจัยที่ชาวกันย์จะต้องสนใจเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง ซึ่งสิ่งที่เป็นตัวจักรสำคัญนะครับ ที่จะทำให้การเงินของคุณ ชาวกันย์เนี่ยดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่เทคนิควิธีการการวางแผนการลงทุนทางการเงิน ในระยะยาว ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีการเปรียบเทียบอย่างมีเหตุมีผล และที่สำคัญมากๆก็คือการใช้เสน่ห์ในการสร้างสัมพันธ์อันดีกับผู้คน ยิ่งหากคุณสามารถที่จะสร้างจุดลงตัวจุดสมดุลที่มันโอเค ระหว่างสังคมและงานคุณแล้วก็การเงินคุณก็จะโอเค โดยเน้นการเติบโตแบบราบรื่น นุ่มนวลแต่มีความยั่งยืนสูงอีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วการเงินที่ชาวกันย์มักจะได้ดีในช่วงเวลานี้ก็คือการเงินจากเรื่องของการเป็นผู้ช่วย การเป็นกุญซือหรือการเป็นที่ปรึกษาต่างๆ โดยเน้นสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้คนรอบข้าง อย่างยั่งยืนในระยะยาวนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้สิ่งที่ คุณลงทุนลองผิดลองถูกมานานแล้วเนี่ยให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าลงทุนแล้วเข้าที่เข้าทางและประสบความสำเร็จอย่างสูงในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะครับ และไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรแล้วแต่ หรือเป็นกูรูอะไรแล้วแต่เนี่ยก็ขอให้สิ่งที่คุณคาดการไว้ มันถูกมากกว่าผิด และนำพาสิ่งที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะทำเอง หรือเป็นผู้ช่วยคนอื่นก็ตามทีนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน สไตล์ในการทำงานของคุณมักจะเป็นแบบว่าเรียนรู้หลากหลายวัฒนธรรมที่มันแตกต่างในระดับอินเตอร์ในระดับนานาชาติ เข้าใจในมุมความคิด ที่ไม่มีความแตกต่างในหลายเชื้อชาติ ในหลายความเชื่อในหลายศาสนาในหลายปรัชญาแล้วใช้ความคิดความเชื่อมุมมองต่างๆเหล่านั้นนะครับมาตกผลึกให้ได้มากที่สุดและลองผิดลองถูกสิ่งไหนใช้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการสิ่งไหนใช้ไม่ได้ก็ตัดทิ้งไปนั่นเองและทำมันด้วยความถูกต้องและเที่ยงธรรม เปิดเผยแบบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการงานของชาวกันย์เนี่ย จะสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเก่าในการเรียนรู้ความเก่าในการตกผลึกอย่างยาวนานเนี่ยเมื่อคุณเข้าใจอะไรมันอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จในงานในสายงานนั้นๆนั่นเองแล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้คดีความหรือข้อพิพาทต่างๆที่เคยมีมาในอดีตเนี่ยอยากให้มันจบลงด้วยดีและคุณได้รับผลตอบรับในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นในเรื่องของงานนั่นเองในมุมถัดไปมาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักของพวกคุณถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ารู้จักพัฒนาไปด้วยดี เรียกว่าลงตัวในด้านของความคิดลงตัวในด้านของมุมมองต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นและเข้าใจในความเชื่อที่มันแตกต่างวัฒนธรรมต่างๆประเพณีต่างๆเนี่ยและการแสดงออกซึ่งความรักแบบเปิดเผยตรงไปตรงมา รักความเที่ยงธรรมรักความถูกต้องเหล่านี้ และการแต่งตัวที่ดูดีสวยงามให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมหรือความหลากหลายตามความคิดด้วยรสนิยมที่ดีและการอยู่ร่วมกันเนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายที่เน้นการเผชิญหน้าเมื่อมีความร้อนรนหรือกระวนกระวายใจ และการมีจุดลงตัวจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างงานสังคมกับเรื่องของส่วนตัวในครอบครัวอีกด้วยนั่นเอง และการพยายามที่จะเติมความหวานระหว่างกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการเดินทางเพื่อไปศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมที่มันหลากหลายต่างชาติต่างภาษาเหล่านี้อีกด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวแปรหรือปัจจัยสำคัญนะครับทำให้ความรักของพวกคุณชาวกันย์ดีขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยและเรื่องของความเบิกบานความสนุกสนานหรือความมีจินตนาการสูงเนี่ย และสามารถจะคอยแก้ไขปัญหาเมื่ออีกฝ่ายมีปัญหาได้ดีเนี่ยเหล่านี้ ล้วนส่งเสริมทำให้ความรักของพวกคุณ ดีวันดีคืนนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย ให้ระวังเรื่องของการพูดแบบหวานผ่าซากมากจนเกินไปหรืออยากรู้อยากเห็นสูงมากจนเกินไปในเรื่องที่มันสลับซับซ้อนหรือเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายที่ไม่อยากให้รับรู้มากจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่ชาวกันย์ปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้ความรักของคุณนั้นเมื่อยามมีปัญหาหรือเจอประเด็นที่มันอ่อนไหวมากๆเนี่ย หรือเกิดภาวะที่เรียกว่าถูกเยาะเย้ยถากถางเนี่ยหรือคุณรู้สึกว่าใจน้อยเนี่ยหรือบางครั้งเนี่ยความรักของพวกคุณขาดเหตุขาดผลเนี่ยคุณก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น และเรื่องของการชอบมองภาพรวมของความรักเนี่ยมากกว่าความละเอียดยิบย่อยเนี่ยก็ขอให้มันเขาเรียกว่ามองแค่ลงมาหน่อยใส่ใจในรายละเอียดมากกว่าเดิมก็จะเป็นการดีมากกว่านี้นั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างดาวเด่นสำหรับชาวราศีกันย์ก็คือเลข 5 เลข 9 และเลข 4 จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เดือนมกราคม 2569 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ